เจริญในธรรม เจริญจงในใจจงมีแก่เราทั้งหลาย วันนี้ก็วันโกน แรมสิบสามค่ำ พรุ่งนี้ก็ดับสิบสี่ค่ำนั่นเอง ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลาย มารวบรวมกันฟัง รวบรวมกัน ฟังธรรมะหลายๆรูปหลายๆท่านที่ท่านมีความรู้ มีความเข้าใจเรื่องธรรมะในการชำระจิตใจ เราก็ฟังไม่เบื่อไม่หน่ายอยู่แล้ว ฟังแล้วฟังอีก เหมือนเราสวดมนต์แล้วสวดมนต์อีกนั่นเอง ทำไปเรื่อยๆสิ่งที่ทำไปเรื่อยมันก็จะมีสุตตามยปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญานั่นเอง ปัญญาเกิดได้สามทาง ทำให้เราพบทางมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องยินดีเฉพาะต่อพระนิพพาน ถ้าเราไม่ยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานแล้วเราก็ไม่ฝึกฝืนอดทน อดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเผากิเลสก่อน อย่าให้กิเลสเผาเรา ถ้ากิเลสเผาเรา เราก็เป็นผู้ติดในอบายมุขสี่นั่นเอง เป็นนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร ปาปมิตร มิตรพาไปหาผิดนั่นเอง ฉะนั้นเราจะคบแต่นักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายที่ท่านมีความรู้ความสามารถพูดเรื่อง ศีลธรรมกรรมฐาน พูดเรื่อง ศีลสมาธิปัญญา พูดถึงศีลธรรมกรรมฐานนั่นเอง เรามีศีลแล้วเราก็สมาทานศีลวิรัตเอง อย่าขอแต่พระอย่างเดียว พระทุกวันนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีพระดีมากเท่าไหร่ หรือว่าพระไม่ดีออกข่าวมาก ทำให้คนมีศรัทธามากก็มีศรัทธาน้อย จากศรัทธาน้อยก็หมดศรัทธาไปก็มีนั่นเอง แต่ใครจะเป็นยังไงเราไม่ว่ากัน เราว่ากิเลสของเราที่คอยจ้ำจ้องจับผิดคนอื่นนั่นเอง เราจะคอย จ้องจับผิดกิเลสที่มันอยู่ในจิตใจของเรา เราจะไม่จ้องจับผิดผู้อื่น เราจะเป็นผู้ที่ รู้อุปกิเลสสิบหกนั่นเอง โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโสความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคืองนั่นเอง อุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมัคโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสาความริษยามัจฉริยัง ความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งเข้าของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซ่าเธอยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคนที่มีอยู่ ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ ซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชรา และความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารัก และน่าชังนั่นเอง เรามีครบทุกข้อ สิบหก ข้อ มีครบทุกข้อนั่นเอง ฉะนั้นความแก่ความเจ็บความตายมันก็มาถึงเราทุกวัน ร่างกายหมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามเหตุตามปัจจัย เคยไหมที่เคยหลงลืมหลงลืม เคยไหมที่ลืมปิดห้องแล้วยังดันไปจะปิดอีกนั่นเอง <laughs> ก็ถือว่านี่แหละโลกของคนแก่ แก่ตั้งแต่อยู่ในท้องออกมาหน่อยก็ตายจากความเป็นทารก แล้วจากทารกก็เป็นเด็ก จากเป็นเด็กก็วัยกลางคน จากวัยกลางคน ก็เป็นมัชฌิมปัจฉิมวัยนั่นเอง วัยสุดท้าย ฉะนั้นเราอยู่วัยไหนเราต้องรู้นั่นเอง หาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมให้ตัวเองให้อยู่ ให้รู้ตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง การฟังเทศน์เรานี่ฟังตอนไหนก็ได้ ฟังใน YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีคนฟังคุยคนเดียวเหมือนพระผีบ้านั่นเอง ตชด ตุชายแดนนั่นเอง นี่แหละเป็นตุชายแดนอยู่ไปวันๆหนึ่ง เพื่อจะสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเอง เราก็ไม่ทิ้ง ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ก็หมั่นเร่งสวดมนต์ไม่ว่าวันโกนไม่ละ วันพระเรายิ่งทำมากกว่าเดิม ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย คนที่ไม่ทำย่อมไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องทำจิตใจให้เป็นพระ เป็นผู้ที่ชำระกิเลสออกจากจิตใจให้หมดให้สิ้นไปนั่นเอง รักโลภโกรธหลงนั่นเอง ไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะ มันก็จะน้อยนางมางว่างเบาเรารับไม่รับเอาเราก็ไม่เป็นทุกข์นั่นเอง เราเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่างไปเรื่อยๆ อย่างเราก็อายุห้าสิบ กว่าแล้วนั่นเอง จะเข้าถึงหกสิบปีก็ได้ เงินคนอายุหกสิบปีนั่นเอง เหลืออีกสิบปีคงได้แล้วนั่นเอง นี่แหละ อายุเราก็มากไปตามลำดับ ใกล้แย้มฝาลง ฝาลงเริ่มเปิดไป ใกล้จะไปนอนแล้วนั่นเอง เนี่ยนะความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตนนั่นเอง เราก็ต้องพิจารณาทุกวันทุกวันเพื่อจะเตือนให้เราไม่ ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลา ไม่ประมาท ในการ ใช้ชีวิตเราต้องกินอยู่ ดื่มน้ำอยู่ เราต้องทำประโยชน์ตน ประโยชน์คู่ ประโยชน์หมู่ ประโยชน์สังคมนั่นเอง ประโยชน์ตนเราก็ทำเต็มที่เต็มกำลัง ประโยชน์ท่านทั้งหลายเราก็เกื้อกูลกัน ประโยชน์อย่างยิ่งเราก็ต้องปรารถนาและตั้งใจให้ไปถึงนั่นเอง ซึ่งพระนิพพานนั่นเอง สิ่งที่เราเคยผ่านมาเกิดมาเป็นมาทุกอย่างนั่นเอง สิ่งที่ยังไม่เป็นคือโสดาบัน สกทาคา อนาคา อรหันต์ พระปัจเจก พระพุทธเจ้ายังไม่ได้เป็นนั่นเอง นี่แหละสิ่งที่เรายังไม่เป็น ทั้งหมดมีทั้งหมด เจ็ดอย่างด้วยกันนั่นเอง เจ็ดอย่างที่เรายังไม่ได้เป็น ที่ที่ผ่านมาเราเคยเป็นทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นมดแมงต่างๆ สัตว์ที่เรากินไปเราก็เคยเกิดมาเป็นมาทุกอย่างนั่นเอง เหมือนเรายังติดธาตุดิน ธาตุพ่อของเราติดธาตุน้ำ ธาตุแม่ของเราก็ยังติดอยู่นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องไม่ยินดีในการติด ผู้ไม่ยินดีในการติด ในนางตัณหา นางราคา นางอารดี นายตัณหา นายราคา นายอารดี เราก็ไม่ยินดีในธาตุพ่อแม่ของเรา เราพร้อมสลัดจะเป็นผู้ใหญ่นั่นเอง ใหญ่ที่จะยกกิเลสออกจากจิตใจของเรา ไม่อยากเกิดกลับมาเกิดอีกนั่นเอง ถ้าเราไม่อยากกลับมาเกิดก็ต้องทำความเพียร เพียรสร้างบารมีสิบเพื่อเป็นสาวกภูมิ เพียรสร้างบารมียี่สิบทัศ อุปารบารมีเพื่อเป็นปัจเจกพุทธเจ้า เพียรสร้างบารมีสามสิบทัศเพื่อเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง ถ้าเรามีความเพียรเพ่ง ทำคุณงามความดีไม่เบื่อไม่นายเกิดมาเมื่อไหร่เราก็สร้างสั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลบารมีไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็จะมีทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นนั่นเอง เจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้ เราก็จะมีอริยทรัพย์เจ็ดประการ หนึ่งศรัทธา สองจะมีศีล สามมีหิริ แล้วมีโอตตัปปะ มีพาหุสัจจะ มีจาคะ มีปัญญานั่นเอง แล้วเราก็จะเป็นผู้ยินดีในการมีทรัพย์ของความเป็นโสดาบันนั่นเอง โสดาบันมีคุณธรรมทั้งหมดห้าประการ หนึ่งให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อ สองมีศีลเต็มที่เต็มกำลัง สามมีสุตตะ สี่มีจาคะ สิ่งไม่ดีออกไป จาคะไม่ยินดีในการเกิดในจาคะออกไป จาคะสิ่งที่เป็นโลกีละ โลกียธรรมทั้งหลาย จาคะออกไป ปัญญาความรอบรู้ท่านจะมีเต็มที่เต็มกำลัง ท่านเหมือนมี แสงสว่างเห็นแล้วเทียนเล่มเล็กๆแล้วนั่นเอง ก็มีแสงสว่างที่จะพร้อมไปพระนิพพาน ถ้าเป็นเทียนเล่มใหญ่ก็เป็นสกทาคามี ถ้าเป็นเทียนเล่มใหญ่ตะเกียงเจ้าพายุก็เป็นอนาคามี ถ้าสามแดนโลกธาตุก็เป็นพระอรหันต์นั่นเอง นี่แหละ เรายังมืดมิดอนธการเราก็ต้องมาศึกษามาเรียนรู้ธรรมะธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้านั่นเอง ปริยัติรู้คัมภีร์นั่นเอง ปฏิบัติดีเพื่อรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง เพราะเรายังปล่อยวางไม่ได้ เราก็ต้องสวดมนต์แผ่เมตตาไปเรื่อยๆ ให้มันชินกับพุทธมนต์มนต์ของพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งเดียวที่ทำให้ พระ โสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์เป็นผู้ที่หมดกิเลสทุกโศกโรคภัยทั้งหลายนั่นเอง โรคราคะโรคโทสะโรคโมหะมันก็หมดสิ้นไปนั่นเองแต่เรายังมีโลกอยู่เราก็อยู่กับโลกให้เป็นนั่นเองถ้าเราอยากได้ความสุข เราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสมถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเองถ้าเราหมั่นบำเพ็ญฌานไปเรื่อยๆเราก็จะมี สุตตมยปัญญาไปเรื่อยเพราะสุตตะการยินได้ยินได้ฟังมากก็ทำให้เรามีความสุขมีความเจริญมีความเพลิดเพลินในบุญทานการกุศลฟังพระองค์ไหนเทศเราก็ฟังได้ไม่ว่า เด็กเทศเราก็ฟังได้ คนหนุ่มเทศเราก็ฟังได้ชาวบ้านเทศเราก็ฟังได้แต่ฟังแล้วเราจะปฏิบัติได้ขนาดไหนมันอยู่ที่การกระทำนั่นเอง เราจะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่เราทำตัวถ้าเราทำตัวให้เป็นผู้มีบุญทานการกุศลแล้วเราก็เป็นผู้ยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ยินดีในธรรมะคำ คำสั่งสอนของพุทธเจ้าไปเรื่อยจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทิ้งในการสวดมนต์ในการฟังธรรมในการสนทนาธรรมในการฟังพระพูดพระธรรม พระ วินัยนั่นเองพระพูดพูดไปแล้วเราไม่ทำมันก็สักแต่ว่าพูดนั่นเอง พระธรรมต้องทำให้เป็นธรรมอันยิ่ง พระวินัยคือการมีศีลมีสมาธิมีปัญญานั่นเอง ถ้าเราไม่มีศีลก็สิ้นสีพระไม่มีศีลก็จะหมดดีไปเรื่อยๆนั่นเองพระนี่เหมือนไปรษณีย์ ที่เอาอาหารญาติโยมที่เขามาอุทิศให้ญาติพี่น้องที่เขาล้มหายตายจากไปส่งให้แก่ผู้ที่ล้มหายตายจากญาติพี่น้องของญาติโยมที่เขามาถวายให้เขาก็เอาทานไปให้แก่ผู้ที่ล้มหายตายจากนะเองอุทิศให้พ่อเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรอุทิศไปให้แล้วก็สร้างอริยทรัพย์ให้มีถ้าพระไม่ซื่อสัตย์ ต่อ ญาติโยมที่เขาเอาทานมาถวายแล้วก็ถือว่าเป็นตัวครูของครูก็เป็นสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สั่งสาเป็นเปรตมีความหิวไม่รู้จะอิ่มเป็นอสุรกายก็มีขี้ขลาดหวาดกลัวถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานหลงกินนอนเสพกามเท่านั้นนั่นเองก็ไม่ใช่พระแล้วนั่นเองฉะนั้นเราต้อง ให้เกียรติทั้งญาติโยมให้เกียรติทั้งพระไม่ว่าผู้ที่ บวชนานก็ตามบวชไม่นานก็ตามเพิ่งมาบวชเพิ่งศึกษาเพิ่งสวดมนต์ก็ตามเราต้องให้เกียรติให้ความเคารพให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันนั่นเองเหมือนวันเสาร์ที่ผ่านมาพระอาจารย์จงท่านก็มาเยี่ยมเรา ที่ นี่แหละที่หลุบเหลาท่านก็เอาเอาของมาฝากว่าจะเอาน้ำผึ้งไปถวายท่านก็ลืมหน้าลืมหลังอีกก็ไม่ได้ถวายลืมว่าจะถ้าไม่เตรียมไว้นี่ลืมนี้โลกของคนแก่ อีกหน่อยถ้าญาติมาวันเสาร์ที่จะถึงนี้คงฝากไปให้เอาไปให้ตามหลังท่านนั่นเองตามหลังก็ไปถวายท่านสักขวด สองขวดให้โยมพี่ป้อมอีกขวดหนึ่งนั่นเองว่าจะให้แก่ญาติธรรมหรือว่าศิษย์พี่พระอาจารย์จงท่านอุตส่าห์มาเยี่ยมแต่เรามาอยู่ห้วยหุงนั่นท่านไม่ได้มาแต่พอเราอยู่ถ้ำเมืองนะไกลกว่าห้วยหุงแต่ท่านก็ยังมาอยู่นั่นเองมาเยี่ยมเหมารถตู้ คันหนึ่งมาสามคนนั่นเองมาสามรูปพระสามรูปคนขับคนหนึ่งท่านก็เสียสละมาเยี่ยมเอาของฝากเอาสาหร่าย <coughs> เอา เม็ดทานตะวันเอาอะไรมาถวายเราก็ดีใจมีปีติความยินดีพอใจที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยทำความเพียรอยู่ที่หลุบเหลาท่านมาพาพระมาดูสถานที่มาเยี่ยมเรามาให้เราได้กราบได้ไหว้ได้สนทนาธรรมกันก็ถือว่า เรามีบุญสัมพันธ์กันนั่นเองเราเป็นลูกชาวนาเหมือนกัน เราเคยไถนาเคยทำนาเหมือนกับอาจารย์จงอาจารย์จงนี้เป็นศิษย์พี่เราที่เราได้บวชก็เพราะท่านก็ว่าได้เพราะได้ยินกิตติศัพท์ว่าตุ๊จงไปบวชอยู่ที่วัดแพร่ธรรมทานตั้งปีสองปีแล้วเราก็ได้ตามท่านไปบวชที่วัดแพร่ธรรมารามนั่นเองพอพรรษาห้าท่านพรรษาหกท่านก็ออกมาเราก็ออกมาจากวัดแพร่ธรรมารามก็ไม่ได้กลับเข้าวัดแพร่ ธรรมารามไม่ย้อนกลับไปสังกัดที่นั่นอีกแล้วออกมาแล้วออกมาเลยไม่คิดว่าจะย้อนกลับไปวัดแพร่อีกแล้วนั่นเอง ฉะนั้นเราเป็นพระที่อยู่ง่ายๆอยู่สบายๆเป็นพระที่จู้จี้จุกจิกหน่อยใครทำไม่ค่อยดีก็โมโหว่าให้โยมที่มาบางทีเขาไม่ทันใจเราก็ใจร้อนก็ว่าไปนั้นไปนี้เขาก็รู้จากนิสัยเราเขาก็ไม่โกรธนั่นเองโกรธก็อาโกรธมากๆเพราะนิสัยเราเป็นคนจู้จี้จุกจิกหน่อย แม้แต่เศษไม้ไม้เศษอะไรเศษผลไม้ก็โยนเข้าป่าไม่ได้ไปเผาขยะด้วยกันบางคนก็ไปทิ้งในขยะไปเผาขยะเราก็เป็นคนที่ละเอียดละออมากนะนี่ใครจะมาอยู่กับเรานี่ต้อง รู้จักนิสัยของเราด้วยถ้าไม่รู้จักนิสัยของเราอาจจะอยู่อัดอัดขัดเคืองบางพระบางรูปมาอยู่ด้วยกันอยู่หลุบศรีวิลีพอมาอยู่แล้ว ก็เราบิณฑบาตมาให้พระบวชใหม่นั่นเองตอนนั้นสิบกว่าพรรษายี่สิบพรรษาเนี่ยบิณฑบาตมาให้ พระบวชใหม่พระบวชใหม่ก็ช่วยกันแบกขึ้นมาหน้าหลุบเหลา ฉันหน้าหลุบเหลาแล้วก็ไปฉันที่หลุบศรีวิลีก็เอาแบ่งอาหารไปให้วิญญาณให้ผีที่นั่นกินก็นิดเดียวที่เหลือก็ไปแบ่งให้เลี้ยงผีนั่นเองในสุดก็วิปลาส บอกว่ามีคนตามฆ่า ไอ้ทิศสอนทิศสอนตามฆ่าเลยไปแจ้งความที่สภอ.นาอาวายว่ามีคนตามฆ่านั่นเอง ที่ไหนได้ไม่มีใครตามฆ่าแต่ระหวาดระแวงว่ามีเจ้ากรรมนายเวรตามฆ่าพอสึกวันนั้นก็เอาแก๊สหลวงตาที่ห้องน้ำหลวงตาไปเข้าไปในห้องพระของเราห้องที่เราเคยนอนอยู่ที่หน้าวิหาร ถ้ำวิหารถ้ำเมืองนะแล้วจุดไฟเผาระเบิดเลยนั่นเองก็ไม่ไฟไหม้เมื่อปีห้าหกที่ผ่านมาทิศสอนแบกถังแก๊สไปแล้วก็จุดไฟให้ระเบิดออกมานั่นเองไฟไหม้เสื้อผ้าหมดนั่นเองนี่แหละคนที่ระหวาดระแวงว่ามีคนตามฆ่าก็ชิงฆ่าเจ้าของก็มีจำนวนมากนั่นเองฉะนั้นเราจะไม่เป็นคน วิปลาสจะเพียรพยายามเป็นคนมีสติมีสมาธิมีปัญญาเราจะไม่วิลาสไม่เป็นคนบ้าไม่เป็นคนโรงพยาบาลศรีธัญญาไม่เป็นคนโรงพยาบาลสวนปรุงนั่นเองเราก็จะปรุงธรรมวินัยเรียนรู้ศึกษาธรรมวินัยไปเรื่อยๆเพื่อจะให้เรา มีความสุขความเจริญความเพลิดเพลินนั่นเอง สี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งได้นั่นเองเหมือนเราปั๊มน้ำวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ว่ารีบไปปั๊มน้ำมากเลยลื่นล้มก็เป็นแผลที่ก้นแต่ก็ไม่ใส่ยานะนี่แหละมัวแต่เทศคนอื่นเลยลืมเจ้ากรรมนายเวรเขามาพอดีเลยทำให้เราต้องลื่นต้องล้มแต่เราก็ไม่เป็นอะไรหนักหรอกแค่เข่าที่ ขาเข่าขวานี่ก็โดนเป็นแผลที่ก้นแก้มก้นซ้ายเป็นแผลถลอกนิดหน่อยนั่นเองก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็ต่อไปนี่ต้องเจริญสติมากๆไม่เผลอประมาทอีกหน่อยอาจจะตกหน้าผาตายก็ได้ เพราะเจ้ากรรมนายเวรเรามีมากอยู่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองสมัยก่อนที่เราเป็นเด็ก รักหมาดำตัวนี้ตัวเล็กๆมากรักมากรักษายังไงก็ไม่หายรักษาไงไม่หายเราสงสารมันก็ทุบหัวตีฆ่ามันเลยนั่นเองฆ่าหมาดำ ตายตายแล้วเราก็ร้องไห้ไปด้วยแล้วก็แบบขุดดินหลุมฝังมันนั่นน่ะนี่แหละชีวิตของเราเคยฆ่าสุนัขแต่ไม่ได้ฆ่าเพื่อมากินแต่ว่าเรามันเป็นคนโมโหโทโสเป็นคน คนปีขานเกิดวันอาทิตย์ด้วยนะเองทำคุณคนไม่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคนปีขานวันอาทิตย์เนี่ยทำคุณขึ้นคนไม่ขึ้นนั่นเองก็เราเป็นคนที่โหดร้ายคนไหนที่ไม่ดีเราสั่งสอนไม่ได้นี่เรามองเท่าตัวตำหมัดนี่ถ้าเป็นอะไรเราฆ่าทันทีนะน้ำตานี่มันหลั่งไหลออกมาเหมือนเราเจอพระที่ไม่ดีที่เรามี ไปห้ามแล้วเขาไม่เชื่อฟังนี่เรานี่ไม่ไหวเราทนไม่ได้ถ้าเราเป็นเจ้าวาดรักใครมาทำอย่างนี้เรานี่ทนไม่ได้นอกจากจะทำให้เขาตายไปเลยนั่นเองนี่แหละความโหดร้ายในใจเราก็ยังมีความโกรธไม่ใช่เราหมดนะเราก็ยังมีอยู่แต่เราข่มด้วยศีลสมาธิปัญญาเฉยๆแต่เราก็จะเพียรชำระ รักโลภโกรธหลงราคะโทโสสะปะโมหะไปเรื่อยๆ เพราะเรามีธรรมะในจิตใจถ้าคนอื่นไม่เหมือนเราคงอยู่เรากับเราไม่ได้นั่นเอง อย่างน้อยต้องเหมือนอย่างสองอย่างต้องเข้าใจตัวเราด้วยนั่นเอง เหมือนสุนัขเนี่ย บางทีเราป้อนข้าวทุกวันทุกวันบางทีมันก็ไปเล่นขี้ดินขี้โคลนก็ฟาดก็ตีมันตีด้วยความรัก ตีด้วยไม่ให้มันไปนั่นเอง ก็ถือว่ามันก็รู้อยู่ เวลาเราลงไปข้างล่างเราลงไปเอาของมันก็ไม่ลงไปมันก็อยู่ข้างบน มันก็ไม่ลงให้หมาตัวอื่นกัดนั่นเอง มันเคยอยู่ห้วยหุงแล้ว โดนหมาเขากัดจำนวนมาก มันก็ไม่อยากคุกคีกับ หมาที่บ้านอีกแล้วนั่นเอง มันก็อยู่ตัวเดียวของมันอยู่เนี้ย หมาไอ้หมอกมันหมาสันโดษอยู่แล้ว หมาอยู่กับพระอยู่แล้ว มันไม่ไปติดสัตว์หรอก ในพรรษามันก็อยู่นี้ นอกพรรษาก็อยู่หน้าหลุบเหลา ถ้าเราไม่อยู่ก็อยู่โยมดุย มีโยมดุยมาอยู่ด้วย ก็อยู่ข้างบน ตามหลักมันก็จะไม่ไปไหน เราก็จับมัดไว้ มันก็อยู่ข้างบนนั่นเอง นี่แหละ เจ้าหมอกมันโต ในการในหลุบเหลาอยู่แล้ว มันก็จะตายในหลุบเหลานั่นเอง มันก็เป็นหมาที่อยู่ตัวเดียวมานาน แต่มันเอาแต่ใจหน่อย มันเป็นคนที่ เอาใจตั้งแต่เด็กแล้ว ต้องป้อนข้าวให้ทุกวัน วันไหนไม่ได้ป้อนข้าวนี่ก็ไม่ค่อยกินนั่นเอง นี่แหละหมาที่เราเลี้ยงมาตามใจมันก็ นิสัยเสียไปเลยนั่นเอง แต่จะอยู่คนอื่นมันก็อยู่ได้อยู่ มันก็ยอมกินอยู่ แต่ถ้าอยู่กับเรานี่เห็นไม่ได้ต้องป้อนข้าว ถ้าสำรอกออกมาโดนตีอีก นี่ พอเรามันลักษณะโหดร้ายต่อไปนี่ไม่เลี้ยงละ หมดเจ้าหมอกไปนี่คงไม่เลี้ยงนะ ไม่รู้เจ้าหมอกจะตายก่อน หรือเราจะตายก่อนก็ยังไม่รู้นั่นเอง นี่แหละความตายเป็นของแน่นอน ความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอนนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง เรียนรู้ศึกษาช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็จากกันไปนั่นเอง เจอเพื่อจาก พบเพื่อพรากได้เพื่อเสียมีอีกหน่อย ก็ไม่มีตุยันอยู่รูปเราแล้วจะเป็นของคนอื่นไปพระรูปอื่นไปพอเราตายแล้วห้องที่เราอยู่นะอาจเขาเจาะรูให้อากาศออกเปิด ผ้าฟอยล์ออกแต่ตอนนี้เราอยู่ปิดฟอยล์ไม่ให้อากาศเข้าชอบอับๆชอบชื้นๆเพราะชาติที่แล้วเราอาจเกิดเป็นงูอยู่ในหลุมเหลาก็ได้อาจเป็นพญานาคเป็นงูอยู่ในนี้ก็ได้เกิดเป็นคนอยู่บนหลุมเหลาก็ได้เพราะคนเราเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติชาติที่แล้วทำไม่ได้เหมือนชาตินี้ เราก็ชาตินี้เลยทำเต็มที่ชาตินี้ว่าจะทำอีกยังไม่ได้ทำต่อรอชาติต่อไปค่อยทำต่อนั่นเองฉะนั้นเรา ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันให้กันมีการสวดมนต์เป็นหลักนั่นเองมีการพิจารณาภาวนาแม้แต่ฝันก็ฝันไปเทศอยู่นั่นเองทุกวันนี้มันเป็นสัญญาในความฝันฝันไปเทศฝันไปอบรมฝันว่าตัวเองเป็นพระนั่นเองถ้าเราไม่ฝันตัวเองเป็นพระมันก็ไม่ใช่พระจริงๆภายนอกและภายในนั่นเองฉะนั้นเป็นพระทางภายในภายนอกไม่แต่ฝันก็ต้องเป็นพระไปสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนไปบันทึกบุญก็ถือว่า เราทำหน้าที่ของเราให้ถูกต้องนั่นเองฉะนั้นเรา มีหน้าที่ของพระก็มีการชำระกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจ มีการไม่ไปคุกคีกับชาวบ้านตามหลักถ้าเราไปอยู่วัดบ้าน วัดใกล้ๆบ้านมันก็ไม่ใช่จริตของเรานั่นเอง เราก็ต้องอยู่แบบถ้ำแบบเงื้อมผาแบบอยู่คนเดียวแสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่หลายคนถ้าอมทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนั่นเอง เราไม่อยากอมทุกข์เลย เรามาอยู่สันโดษ อยู่รูปเดียว อยู่กับหมาตัวหนึ่งกับโยมคนหนึ่งก็อยู่ได้นั่นเอง เดี๋ยววันเสาร์หน้านี้พี่ชายก็จะมาเยี่ยม แล้วจะฝากน้ำผึ้งไปถวายอาจารย์จงตามไปทีหลังนั่นเอง ถวายอาจารย์จงด้วย ถวายอาจารย์จงเพื่อให้ได้ท่านได้ฉันนั่นเอง ว่าจะเอาเตรียมไว้ก็ลืมนั่นเอง ของไม่เตรียมไว้ก่อนก็ลืม ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนที่เราจะแต่งไปภพหน้าชาติหน้า เตรียมน้ำก่อนที่มันจะแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนจะเดินทางไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่นั่นเอง ถ้าเราไม่มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ เราไม่มีศรัทธา ไม่มีศีล ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ ไม่มีพาหุสัจจะ ไม่มีจาคะ ไม่มีปัญญา เราก็จะไม่สันโดษยินดีในของที่มีอยู่นั่นเอง เราจะโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคือง มันก็จะมี ราคะโทสะโมหะเต็มหัวใจ ฉะนั้นกลุ่มได้หมดสดสดชื่นก็ได้ฟัง พระอาจารย์สมพงษ์เทศไว้กันหนึ่งแล้ว กันหลังนี้มาเราก็ได้เทศอีกกันหนึ่ง ก็เป็นสองกันนั่นเอง ก็เทศไปเรื่อยๆ ไม่มีค่าการเทศอะไร เทศตามภาษาพระผีบ้า พระที่ชอบสวดมนต์ พระที่ชอบพูดอุปกิเลสสิบหก พระที่พูด การสร้างอริยทรัพย์เจ็ดประการ พระที่สร้างบารมีสิบทัศยี่สิบทัศสามสิบทัศตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องไม่ทิ้งกัน เราไม่ทิ้งธรรม ธรรมไม่ทิ้งเรา เราไม่ทิ้งพระ พระก็ไม่ทิ้งโยมนั่นเอง โยมไม่ทิ้งพระ พระต้องไปกับโยมด้วยกันเอง โยมไป สู่ความสุขความสงบความร่มเย็นนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเพียรข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา เราเพียรข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท เราทั้งหลายจะหลุดพ้นด้วยความเพียร เราทั้งหลายจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐินั่นเอง เราก็จะเพียร ข้ามกามโอคะให้ได้ ภาวะโอคะให้ได้ ทิฏฐิมานะโอคะให้ได้ อวิชชาโอคะให้ได้นั่นเอง โอคะทั้งสี่เนี่ยเราต้องเพียรข้ามเอง ถ้าเราไม่เพียรข้ามเราก็ จะไม่ข้ามราคะโทสะโมหะ ไม่เพียรข้ามลักโลภโกรธหลงไปได้นั่นเอง ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะนี่เผาจิตใจของเรานั่นเอง ฉะนั้นเราอย่าประมาท มันสร้างคุณงามความดี มันสวดมนต์ มันภาวนา มันพิจารณาการสวดมนต์ไปทุกวัน ฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น ของเรากลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราก็มารวบรวมกัน สร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจให้เราน้อม บุญกุศลบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมา ในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดีรอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวลหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ